นี่คือร่มพี่น้องเอ้ยร่มเนี่ย ตอนนี้รถไฟผ่านไปแล้วเพิ่นก็จะกางเด้กางร่ม สิ่งที่บ่าวบ่เห็นก็จะมี ของขายเนาะพี่น้องที่เป็น ของฝาก และก็ของกินเนาะ แต่สิ่งที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มากก็คือ รถไฟที่วิ่งผ่านหรือว่าแล่นผ่านตลาดแห่งนี้ เป็นสิ่งที่น่าหวาดเสียวและก็ตื่นเต้น นี่เลยพี่น้องเอ้ย unseen อีหลี นี่คือเส้นทางรถไฟนะตรงที่บาวโบยางนี้ รถไฟจะแล่นผ่านตรงนี้ แต่เมื่อรถไฟแล่นผ่านมาแล้วมันก็สิ เก็บนะเก็บรถ โอ้โห อันนี้คือบรรยากาศในตลาดเด้อพี่น้องเด้อนะฮะจะเป็นแบบนี้ เนี่ยนี่คือร่มนะร่ม ที่ เพิ่นบอกว่าตลาดร่มหุบนะพี่น้องนะ คือนี่แหละ คือร่มที่กลางอยู่บนด้านบน
Please don't. Allora, quello che avevo visto io sul TikTok, se andavi di lato ci stava più la roba da mangiare.
เดี๋ยวรถไฟสิมาเนาะพี่น้องจักหน่อย อันนี้เริ่มเก็บแล้วรถไฟจะมา
โปรดทราบเหลือเวลาอีก3 นาทีจะได้เวลาขบวนรถออกจากสถานี
รถจะมาแล้วพี่น้อง
ผู้โดยสารท่านใดที่ยังไม่มีตั๋วโดยสารติดต่อขอซื้อตั๋วโดยสารได้ที่หน้าช่องจำหน่ายตั๋วนะครับโปรดทราบเหลือเวลาอีก3 นาทีจะได้เวลาขบวนรถออกจากสถานี ผู้โดยสารท่านใดที่ยังไม่มีตั๋วโดยสารติดต่อ
รถไฟจะผ่านแล้วครับตอนนี้ เริ่มเก็บลมแล้ว เริ่มเก็บลมแล้วพี่น้องรถไฟจะผ่านแล้ว
เพิ่งมีลูกเนี่ยนะ อายุเยอะแล้วนะ กว่าแล้ว โอ้ยอายุ
โอ้โห มาพี่น้องเอ้ยเลยฮะ แป้นเออเตือนเลยตอนนี้ เดี๋ยวไปไกลๆเพิ่นจะเก็บลมเลยนะพี่น้องเอ้ยนะฟังนะ คือรถไฟจะแล่นผ่านแล้วตอนนี้ วินาทีที่ตื่นเต้นนะพี่น้องเอ้ยที่หวาดเสียว กำลังจะเกิดขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ ตลาดเสี่ยงตายตอนนี้
ขณะนี้ได้เวลาขบวนรถออกจากสถานีโปรดระมัดระวังอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นจากขบวนรถด้วยนะครับโปรดทราบขณะนี้ได้เวลาขบวนรถออกจากสถานีโปรดระมัดระวังอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นจากขบวนรถด้วยนะครับ
นี่เลยพี่น้องเอ้ย ฟังนี่หน้ายาวไปเลยพี่น้องเอ้ยในเมื่อกี้นี่ มีแต่ลมเต็มเลยตอนนี้ก็ถือว่าแป้นเอ็ดตื่นแล้วตอนนี้ ว้าว นี่เลยรถมาแล้ว โอ้โหนี่คือความ ที่เป็นเสน่ห์และก็เป็นสิ่งที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ นักท่องเที่ยวเพิ่นก็มักขนาดนี้พี่น้อง อยากมาเห็นอยากมาสัมผัสครั้งหนึ่งของชีวิตเนาะพี่น้องเนาะ ครับเหตุการณ์ที่ลุ้นระทึกนะพี่น้องนะ ส่วนตัวบาโบเองแล้วก็บ่เคยเห็นเนาะ รถไฟที่แลนนะพี่น้องนะ แลนกลางตลาดเลย โอ้ สุดยอดเลยพี่น้องเลย โอ้โห นี่คือตลาดร่มหุบเลยพี่น้อง แบบตึกกระทึกชลมุนอีหลี
各位，我们不往前走了。
不完全走了。
โอ้โห <laughs> ย่างตามรถเลยอ้าวล่มมาแล้วบัดนี้ ล่มมาแล้วล่มมาแล้วอ๋อ โอ้ unseen ดีเลย สุดยอดดีเลย
เดี๋ยวแป๊บ
บอกเลยว่านี่คือไทยแลนด์เนาะพี่น้องเนาะบ่สามารถที่จะ ลอกเลียนแบบได้เลย โอ้โห
ไปครับไปครับเร็ว
นี่แหละพี่น้องที่เพิ่นขนานนามเนาะว่าเป็นตลาดนะตลาดร่มหุบ ตลาดที่มีความหวาดเสียวตลาดที่มีความเสี่ยงตาย มาเห็นแล้วกับตาเนาะพี่น้องเนาะ บ่สามารถให้ไปตัวใดแล้ว บ่าวโบเองก็เดินทางมาตั้งแต่ตี 5พี่น้องมาเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้เห็นเนาะสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบก็อย่าลืมให้กำลังใจในการกดไลค์ด้วยพี่น้องเอ้ย สิ่งที่สำคัญนะฮะสนับสนุนบ่าวโบนะโดยการบ่กดข้ามโฆษณาก็แล้วกันพี่น้องสำบายดีสวัสดีครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นตลาดนะครับพี่น้องครับ
走了走了。
คือจุดไฮไลท์ของตลาดแห่งนี้บ่าวเองก็เห็นเพิ่นขายของแบบจะเป็นของฝากเลยพี่น้องที่มีเห็นจน หลายๆตลาดเนาะ แต่สิ่งที่เป็น unseen ที่สุด